สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์วิชาการปนวุ่น วันนี้ผมหมอปลามนะครับผม
และดิฉันเภสัชกรมิ้นท์ค่ะ วันนี้หัวข้อร้อนแรงมาก หมอกับเภสัชใครเก่งกว่ากัน หืม เอามันใช่ไหมหมอ
แค่เปิดประเด็นก็รู้แล้วว่ามีศึกแน่นอน แต่ก่อนจะฟาดกัน ผมว่าเรามาวางกติกากันก่อน เก่งกว่ากันในเรื่องอะไรบ้าง เพราะความเก่งมันมีหลายมิตินะ
โอเค งั้นแบ่งเป็น สาม ยก หนึ่ง. ความรู้ทางวิชาการ สอง. ทักษะในการดูแลคนไข้ และ สาม. ความจำเป็นของแต่ละอาชีพในระบบสาธารณสุข
รับคำท้า ยกที่ หนึ่ง ความรู้ทางวิชาการ หมอเรียน หก ปี ไม่รวมเฉพาะทางนะครับ ทั้งกายวิภาค สรีรวิทยา จิตเวช สูติกรรม ทุกระบบในร่างกาย เราเรียนทั้งคนนะหมอ
แต่เภสัชเรียนลึกเรื่องยา ตั้งแต่โมเลกุล กลไกออกฤทธิ์ ปฏิกิริยาระหว่างยา และการใช้ยาในผู้ป่วยเฉพาะทาง เช่น ผู้ป่วยตับไต ผู้สูงอายุ เป็นต้น ยาก็เยอะกว่าคนอีกนะหมอ โอเค
ตีเสมอในเรื่องวิชาการละกัน คนละด้านเก่งคนละแบบ
ยกที่ สอง ทักษะในการดูแลคนไข้ เภสัชให้คำแนะนำกับคนไข้ตลอด ต้องใช้ภาษาง่ายๆ อธิบายให้เข้าใจ ยาอะไรกินก่อน กินหลัง ข้อควรระวัง และต้องแม่นข้อมูล
แต่หมอต้องวินิจฉัยโรค เจาะเลือด ผ่าตัด ประเมินอาการตลอดชีวิต บางทีต้องรักษาทั้งกายและใจคนไข้ด้วยนะ บางทีต้องปลอบญาติด้วยนะ
ก็จริง งั้นขอยอมแพ้ยกนี้ หมอได้คะแนนไป
ยกที่ สาม ความจำเป็นในระบบสุขภาพ ไม่มีหมอ ระบบสาธารณสุขจะขาดเสาหลักนะ เพราะเราคือตัวกลางในการรักษาทุกโรค
แต่ไม่มีเภสัชระบบยาจะพัง คนไข้ได้ยาผิด หรือกินยาไม่ถูกวิธี ตายได้เหมือนกันนะ แถมเราคอยตรวจทานคำสั่งแพทย์ด้วยซ้ำ
เออว่ะ พูดแบบนี้ก็ขนลุก <laughs> บทสรุปจากทั้งสองคน สุดท้ายแล้ว หมอกับเภสัชไม่ได้แข่งกัน แต่เสริมกัน เพราะคนไข้จะดีขึ้นได้ต้องอาศัยทีมสุขภาพทั้งระบบ
ถูกต้องค่ะ เราเก่งคนละทาง แต่เป้าหมายเดียวกันคือ ดูแลผู้ป่วยให้ดีที่สุด
ฝากท้ายรายการ ถ้าชอบหัวข้อแบบนี้ กดติดตามพอดแคสต์วิชาการปนวุ่นได้เลยนะครับ แล้ว อี พี หน้าอยากให้เราถกประเด็นอะไรต่อ เขียนมาคุยกันได้